อาทิตย์หน้าครับคุณผู้ชมประมาณวันที่ สี่ถึงห้า เมษายนนะครับทางกรมการค้าภายในเขาจะเปิดตัวโครงการนี้ขึ้นมาครับเป็นการจัดสัมมนาอาสาพาณิชย์ทั่วประเทศเลยอันนี้ว่าจะไปสมัครอยู่เหมือนกันหน้าที่บอกอยู่แล้วนะครับอาสาพาณิชย์ก็คือการไปตรวจสอบราคาข้าวของ
ค่ะ ค่ะ
ดูภาวะค่าครองชีพดูซิว่าจุดไหนที่เขาขายราคาสินค้าเนี่ยอาจจะเกินความเป็นจริงไปหรือว่าผิดปกติหรือเปล่าก็จะมีการแจ้งกลับมานะครับคล้ายๆกับเป็นสายสืบหรือว่าเป็นหูเป็นตาให้กับทางกรมการค้าภายในด้วยนะฮะคุณผู้ชมที่สนใจก็สอบถามดูเพิ่มเติมได้นะครับกับทางกรมการค้าภายในขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งความคืบหน้าของโครงการโชห่วยช่วยชาติหรือว่าร้านถูกใจในวันนี้จะมีการประชุมกันของอนุกรรมการนะครับเพราะว่าเขาจะไปเตรียมจัดหาซัพพลายเออร์หรือว่าผู้ผลิตสินค้ามาแล้วครับดูซิว่าซัพพลายเออร์รายไหนสามารถผลิตสินค้าคุณภาพดีแล้วสามารถให้ราคาที่ถูกได้เพราะว่าร้านถูกใจเนี่ยเขาต้องเอาไปขายในราคาถูกกับท้องตลาดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันและเท่าที่ซาวเสียงมาในตอนนี้ทางรองอธิบดีกรมการค้าภายในคุณสันติชัยสารทวัฒน์แพทย์นะครับเขาบอกว่ามีซัพพลายเออร์หลายรายครับติดต่อมาแล้วที่สนใจอยากเข้าร่วมโครงการแล้วก็จะไปหารือกับทางไปรษณีย์ไทยด้วยครับให้ทำหน้าที่ในการจัดส่งสินค้าไปยังร้านถูกใจทั่วประเทศคิดว่าภายในปลายเดือนมีนาคมนี้ครับจะสามารถจัดทำร้านถูกใจต้นแบบขึ้นมาได้ที่บริเวณศูนย์อาหารอู่ข้าวอู่น้ำของกระทรวงพาณิชย์นะฮะอันนี้คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคาสินค้า ส่วนเรื่องมะนาวครับอันนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่อยู่เพราะว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนมาถึงต้นเดือนมีนาคมเนี่ยราคามะนาวถีบตัวสูงขึ้นนะครับเข้าหน้าแล้งทีไรราคามะนาวก็จะกลายเป็นตัวเลขสองหลักแทบทุกปีเลยนะครับปีนี้มาอยู่แถวๆประมาณสิบบาทต่อลูกแต่ว่าช่วงนี้พอมาสิ้นเดือนหน่อยนะครับราคาอาจจะย่อตัวลงมาเล็กน้อยครับก็เลยมีการไปสอบถามนะครับบรรดาร้านค้าร้านอาหารซึ่งเขาต้องใช้มะนาวเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะบรรดาร้านส้มตำทั้งหลายมีแม่ค้าคนหนึ่งครับเขาขายส้มตำอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับชื่อว่าคุณดวงกมลธีระแก้วเขาบอกว่าแม้ตอนนี้นะครับราคามะนาวจะถีบตัวสูงขึ้นแต่ว่าบรรดาเพื่อนๆแม่ค้าของเขายืนยันว่าจะไม่มีการปรับราคาขายครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำแต่มีวิธีการแก้ไขปัญหาก็คือใช้อย่างอื่นที่สามารถให้รสชาติเปรี้ยวได้เหมือนกันเช่นใช้น้ำมะขามเปียกก็สามารถช่วยเพิ่มรสชาติแทนมะนาวได้แล้วก็ได้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้นด้วย
ค่ะ อืม
หรือแม้แต่ร้านนิตยาไก่ย่างครับผู้จัดการของเขาคุณประยูรจันมณีก็บอกนะครับสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเขาต้องใช้มะนาวมากถึงห้าร้อยลูกแต่ว่าตอนนี้นะครับราคามะนาวถ้าเกิดว่าซื้อจากแหล่งขายส่งโดยตรงเนี่ยราคาคละก็จะตกอยู่ประมาณลูกละสองบาทแต่ว่าพอเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาราคาขยับขึ้นเป็น สี่ถึงห้า บาทนะครับแต่ยังคงยืนยันครับทั้งแปดสาขาไม่มีการขยับราคาสินค้าหรือว่าลดปริมาณอาหารลงแน่นอน นี่
อืมค่ะ
ก็ปรับตัวกันไปพ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย
แหมแต่อาหารบางอย่างมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับน้ำมะขามเปียกนะคุณโมไน
เออผมก็ไม่แน่ใจว่ารสชาติเป็นยังไงนะ
มันก็เหมือนเวลาที่เรากินในแกงส้มป่ะแกงส้มแปะซะแกงส้มเนี่ยคือน้ำมันเปรี้ยวจริงไงแต่ว่ามัน
อืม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  เป็นคนละเปรี้ยวใช่ไหม
มันคนละเปรี้ยวอ่ะมันไม่ใช่เปรี้ยวแบบมะนาวอ่ะกลิ่นก็คนละอย่างกันคือบางอย่างอาจจะใช้แทนได้เออ
มันไม่เปรี้ยวซีดเหรอ
ชะคุณโมนายกินชามะขามไหมล่ะชาน้ำมะขาม กินชามะนาวโอ้มะนาวแพงไม่เอาดีกว่าเอาชาน้ำมะขามดีกว่าอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
รสชาติก็ประหลาดประหลาดเผลอๆจูดๆหรือเปล่าก็ไม่รู้
พูดจะเห็นภาพเลย
<laughs> ใช่ไหมหรือว่าเอากินข้าวผัด
ฮะ
เอาข้าวผัดหน่อยไหมข้าวผัดจานหนึ่งอ้าวมะนาวไม่มีเอามะขามมาใส่แทน ใช่ป่ะมันก็
เป็นสูตรใหม่แล้วนะ
อืมมันก็ประหลาดประหลาดนะคือบางอย่างมันก็ใช้ได้แต่บางอย่างมันก็คงจะนะ
อืมอืม
ใช่ไหมต้องปรับตัวกันไปแต่ตอนนี้ที่ฉันเห็นนะมันมีพ่อค้าแม่ค้าบางคนนะหูหัวแหลมหัวแหลมมากเลยแหลมแบบน่ากลัวด้วยเพราะว่าไปเอาน้ำมะนาวที่มันเป็นคล้ายๆกรดมะนาวมาใส่แทนเยอะ
ใช่ ทำไมฮะ อืมมันไม่ได้มาจากลูกนี่จะเป็นขวดใช่ไหม
อืม ไม่ใช่มันเป็นขวดมันก็ราคาอาจจะถูกกว่าเยอะไงใช่ไหมแต่ว่ามัน ไม่รู้นะคือกินไปเยอะๆมันมันไม่ใช่มะนาวของจริงไงใช่ไหมมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีเนี่ยบางทีดิฉันบอกไม่ต้องกินจืดๆก็ได้
ครับ
หลังๆนี่สมถะนะ
กินเปรี้ยวมากมันทำลายสารเคลือบฟันนะหมอฟันเขาเคยบอก
แหม
ช่วงนี้ก็ลดการทานเปรี้ยวหน่อยแล้วรอหน้าฝนเดี๋ยวมะนาวจะถูกลง
พยายามคิดแง่บวกเข้าไว้ใช่ไหม ว่าการที่ไม่มีมะนาวกินเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมนะมาถึงผู้ที่เป็นข้าราชการกันหน่อยนะคะโดยเฉพาะอยู่ในวัยเกษียณนะคะ
เออ ฮะ
คุณโมนายได้ยินข่าวมาว่าเขาจะมีสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือว่ากบขนัดชุมนุมกันครั้งใหญ่นี่ใช่ไหมวันพรุ่งนี้
อืม
ยี่สิบเจ็ด มีนาคม แปดโมงเช้า ที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะคะเงื่อนไขหลักๆก็คือจะบีบให้รัฐบาลเนี่ยแก้ไขกฎหมายของกบขเพื่อที่จะดูแลผลประโยชน์ของสมาชิกให้ดีขึ้นเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้เป็นไปได้ไหม
ครับ คือต้องยอมรับค่าครองชีพมันแพงขึ้นใช่ไหมฮะช่วงนี้เนี่ยแต่ปรากฏว่ารายได้ของบรรดาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทั้งหลายนะครับที่เป็นข้าราชการเกษียณเนี่ยรายได้เพิ่มตามไม่ทันแน่นอนโดยเฉพาะเงินที่มีการเก็บออมกันเอาไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางสมาชิกกลุ่มนี้นะครับเขาเรียกร้องก็คืออยากจะให้กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการช่วยประกันหน่อยได้ไหมผลตอบแทนเนี่ยทำให้ได้เนี่ยคือต้องไม่น้อยกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเอง และขณะเดียวกันครับเขายังต้องการได้รับบำนาญหลังเกษียณอายุไม่น้อยกว่าข้าราชการที่ไม่ได้เป็นสมาชิกด้วย ซึ่งเบื้องต้นเขาบอกว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับปัญหาหลักๆที่จะเจอก็คือถ้าเกิดมีการดำเนินการในยุคนี้ก็ต้องมีผลย้อนหลังกลับไป
อืม
แล้วต้องใช้งบประมาณเนี่ยจำนวนมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นทางคุณอารีพงษ์ภู่ชอุ่มปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานของกบข.ก็บอกว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพบว่ามันมีปัญหาจริงๆแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็อยากให้เข้าใจด้วยว่าการแก้ไขปัญหาหรือว่าการเดินหน้าเรื่องนี้ต้องใช้งบประมาณมหาศาลแต่ยืนยันนะครับว่าจะพยายามเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรวมไปถึงเสนอต่อรัฐบาลและก็กรมบัญชีกลางด้วยว่าจะสามารถหาทางออกเพื่อช่วยเหลือข้าราชการบำนาญอย่างไรได้บ้างนะฮะ
ค่ะอืม พรุ่งนี้ใช่ไหมคะแปดโมงเช้านะคะ
อืม แล้วก็วันนี้ ยี่สิบหก มีนาคมเนี่ยจะมีอีกหนึ่งกลุ่มคือทางสมาคม รถสองแถวเขาจะไปยื่นหนังสือกับทางรัฐมนตรีคมนาคมคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณ
อืม ค่ะ
ขอให้มีการปรับราคาหน่อยเพราะมติที่ออกมาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่พอใจเลย
อืม
คือตอนนี้ดูจากเงื่อนไขต่างๆราคาน้ำมันก็ขึ้นมาสามสิบสองบาทกว่าๆเศรษฐกิจก็ขยายตัวได้ดีข้าวของก็แพงขึ้นเงินเดือนก็จะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำก็จะปรับขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจะขอปรับราคาให้ได้นะฮะ
ค่ะ อืมค่ะเอาละค่ะมีเรื่องของสาธารณูปโภคนะคะหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานอีกด้านหนึ่งนะคะก็คือรถไฟความเร็วสูงนะคะที่มีข่าวออกมาว่าตอนนี้อาจจะมีการสร้างขึ้นในเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่นะคะซึ่งมีระยะทางเจ็ดร้อยกิโลเมตรแล้วก็เส้นทางกรุงเทพระยองระยะทางสองร้อยกิโลเมตรนะคะมีข่าวมาจากทางรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะคะเขาไปประชุมกับทางทูตญี่ปุ่นมานะคะ
ครับ อืม ครับ
ก็บอกแล้วค่ะว่าทูตญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ให้ความคิดความเห็นว่าสนใจนะคะเรื่องที่จะดำเนินการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพระยองสองร้อยกิโลเมตรมูลค่ากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะรวมถึงเส้นทางสายกรุงเทพเชียงใหม่เจ็ดร้อยกิโลเมตรมูลค่ากว่า สี่แสน ล้านบาทนะคะเบื้องต้นทางญี่ปุ่นเสนอว่าจะใช้รางของโครงการรถไฟฟ้า Airport Link ความเร็ว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังจากนี้ก็จะรวบรวมรายละเอียดต้นทุนการก่อสร้างที่จะให้ประหยัดที่สุดนะคะแล้วก็จะเอามาหารือกับกระทรวงอีกครั้งส่วนความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง ของไทยนะคะยังอยู่ระหว่าง ขั้นตอนการว่าจ้างที่ปรึกษาศึกษาแนวทางทั้งสี่เส้นนะคะก็คือกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหนองคายกรุงเทพหัวหินและกรุงเทพพัทยา ใช้งบประมาณปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะซึ่งถ้าหากว่าดูเรื่องมูลค่าการลงทุนเพียงอย่างเดียวการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงคงจะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าหากว่ามองภาพรวมหน่อยนะคะมองความสะดวกสบายมองในเรื่องของการขนส่งของประเทศภาพรวมของเศรษฐกิจตรงนี้เนี่ยนะคะจะได้ประโยชน์มากนะคะ ห่วงในเรื่องเดียวตอนนี้คือผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ต้องมีการศึกษากันค่อนข้างมากนะคะรัฐบาลอาจต้องใช้ระยะเวลาถ้าหากว่ารัฐบาลเร่งรัดชงเรื่องนี้เร็วๆนะเรื่องนี้เกิดแน่นอนใครๆก็อยากเห็นนะคุณโมไนนะแต่ระวังทางก่อนที่มันจะไปถึงเนี่ย
ครับ
มันคงจะต้องผ่านอุปสรรคเยอะเหมือนกันนะ
อืมก็อยู่ที่อายุรัฐบาลด้วยนะถ้าเกิดว่ารัฐบาลได้เป็นรัฐบาลนานๆเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายสิ่งเหล่านี้เนี่ยถึงจะเกิดขึ้นได้นะฮะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะผมพามาดูเรื่องของธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมกันหน่อยฮะ
ค่ะ
มีอยู่แก๊งแก๊งหนึ่งอันนี้เขาบอกว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันแล้วก็เป็นแก๊งที่จะนำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศของบ้านเราได้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คุณไพฑูรย์แพนชัยภูมิเป็นผู้อำนวยการของศูนย์อนุรักษ์ทางทะเลและชายฝั่งที่ห้าของจังหวัดภูเก็ตเขาออกมาแสดงความเป็นห่วงนะครับว่าตอนนี้เขาพบว่ามีการลักลอบจับปลาทะเลซึ่งเป็นปลาสวยงามแล้วก็สัตว์น้ำในทะเลเนี่ยซึ่งอยู่ตามแนวปะการังในทะเลอันดามันหลายจุดด้วยกันนะครับในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญทั้งภูเก็ตพังงากระบี่และก็ระนองเอาออกไปขายนะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาแน่นอนครับว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็พยายามดูแลจับกุมหาทางสกัดกั้นทุกรูปแบบแต่ว่าไม่สามารถสกัดยับยั้งกลุ่มขบวนการนี้ได้สักทีฮะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการไปเรื่อยๆตอนนี้ก็พบว่ามีคำสั่งซื้อจากลูกค้าทั้งในและต่างประเทศจำนวนมากนะครับที่มีความต้องการนำปลาสวยงามของบ้านเราเนี่ยไปเลี้ยงเอาไว้ที่อควาเรียมใหญ่ๆเลยครับหรือบางคนอาจจะเอาไปเลี้ยงอยู่ในตู้ปลาตู้โชว์สัตว์น้ำตามสถานที่ต่างๆแม้ว่าสัตว์ทะเลประเภทปลาสวยงามหลายชนิดนะครับสามารถเพาะพันธุ์ได้แต่เขาพบว่ายังมีอีกหลายชนิดที่ไม่สามารถเพาะพันธุ์ได้นะครับจะเจริญเติบโตได้เฉพาะทะเลของจริงเท่านั้นก็เลยทำให้ต้องหายไปจากทะเลนะครับ พบว่าตอนนี้มีการนำสัตว์น้ำจากทะเลเนี่ยไปเลี้ยงตามตู้โชว์เขาบอกว่าบางคนเลี้ยงไปแป๊บๆก็ตายแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เพราะฉะนั้นก็เลยมีการซื้อขายกันมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอายุของปลาเนี่ยก็จะไม่ยืนยาวมากนัก ขบวนการล่าสัตว์ทะเลมีทั้งชาวประมงพื้นบ้านทั่วไปที่ไม่ได้ตั้งใจทำเป็นอาชีพก็มีเหมือนกันออกทะเลเสร็จไปจับปลาสวยงามมาได้ก็สะสมเอาไว้พอได้จำนวนมากหน่อยก็เอาไปขายต่อส่วนชาวประมงอีกกลุ่มนะครับก็ทำเป็นอาชีพเสริมตามคำสั่งซื้อของลูกค้าก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเรียกร้องนะครับให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบให้เข้มงวดกับขบวนการนี้ด้วยนี่ก็เป็นข้อเรียกร้องมาจากศูนย์อนุรักษ์ทางทะเลและชายฝั่งนะครับ
อืม ค่ะอ่า ดิฉันพาไปดูเรื่องหมาพิทบูกันหน่อยนะคะ
อีกแล้วเหรอ
น่ากลัว อีกแล้วค่ะอีกแล้วเพราะว่าล่าสุดนี้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอสะเดานะคะจังหวัดสงขลานะคะเมีสุนัขพันธุ์พิทบูตัวหนึ่งนะคะเป็นหมาสีน้ำตาลอายุประมาณสองขวบเท่านั้นนะคะมันติดสัดในช่วงฤดูผสมพันธุ์แบบนี้นะคะก็เลยฉีกกรงเหล็กขนาดใหญ่ในบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านสวนนะคะอยู่ที่อำเภอสะเดาเป็นของนายหนุ่มนะคะเป็นลูกชายของเจ้าของคลินิกไทยมาเลย่านด่านนอก
โอ้โห
ก็จะเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ เออ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเพราะว่ามีหมาตัวนี้แหละค่ะหมาพันธุ์พิทบูเนี่ยนะคะมันมันแหกกรงเหล็กขนาดใหญ่ออกมานะคะแล้วก็กระโจนสู่โลกภายนอกวิ่งไปตามซอยจนสุดซอยมีเจ้าของที่เลี้ยงมาเนี่ยคอยวิ่งตามแล้วก็เพื่อนๆมาอีกสามคนพอมาถึงบ้านของนายสมชายพัชรกอบชัยซึ่งเป็นเสี่ยรับเหมาย่านด่านนอกนะคะ มีหมาอยู่ข้างในด้วยนะคะเสียงสุนัขเฝ้าเฝ้าเฝ้าบ้านเนี่ยเห่าอยู่ทำให้สุนัขพิทบูเนี่ยมันโกรธนะคะมันก็เลยเพิ่มความดุร้ายปรีเข้าไปงับ
ครับ
หมาเฝ้าบ้านพันบางแก้ว ชนิดที่ว่าไม่มีโอกาสต่อสู้เลย
อื้อฮือ
นะ ภาพเห็นแล้วเศร้าสลดมากๆนะคะ เอ่อเสียชีวิตทันทีนะคะตายทันทีนะคะเด็กๆแล้วก็ลูกสาวเจ้าของบ้านเนี่ยพากันวิ่งหนีจนตัวสั่นเข้าบ้านปิดประตูหน้าต่างได้ทันนะคะสุนัขพันธุ์พิทบูใช้กรามอันแข็งแรงของมันลากซากสุนัขตัวที่ตายก็คือพันธุ์บางแก้วนี้เข้าไปใต้ท้องรถกระบะนะคะแล้วก็เฝ้าซากสุนัขเอาไว้ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้พยายามหลอกล่อใช้บ่วงคล้องคอก็หมดหนทางที่จะจับตัวไอ้เจ้าพิทบูตัวนี้นะคะจนเวลาผ่านไปสามสิบนาทีเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของสุนัขเนี่ยเห็นท่าไม่ดีละบอกว่า คุยกันอะว่าจะทำยังไงต่อไปดีนะคะ
ครับ
ในที่สุด เจ้าของสุนัขพันธุ์พิทบูนะคะก็เลยตัดสินใจให้สมาชิก ของตำรวจนะคะอาสาสมัครตำรวจเนี่ยนะคะประสานไปยังผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช้ปืนลูกกรดขนาดจุดสองสองยิงเข้าที่ลำตัวหนึ่งนัด พิทบูตัวนี้ทุรนทุรายเป็นที่น่าเวทนายิ่งนักนะคะหลังจากนั้นจำใจยิงอีกนัดหนึ่งค่ะเข้าที่หัวของสุนัข แล้วสุดท้ายพิทบูตัวนี้ก็สิ้นฤทธิ์ ตายนะคะตายทันทีนะคะ ส่วนเจ้าของก็พร้อมที่จะเจรจาค่าเสียหายให้กับเจ้าของบ้านแล้วก็นำซากสุนัขที่ชื่อว่าดุร้ายที่สุดในโลกไปฝังท่ามกลางความเสียใจของเจ้าของนะคะ ก็ เป็นความเสียใจแต่ก็ต้องทำนะคุณโมไนนะเพราะว่า มันดุร้ายมันทำร้ายคนอื่นเขานะคะ แต่สุดท้ายจริงๆดิฉันว่าคนที่เขาเลี้ยงพิทบูจริงๆมันคงจะมีวิธีการที่จะเลี้ยงดู นะจะดูแลมันยังไง
อืม
และตอนนี้อากาศร้อนอยู่ด้วยคุณโมไนนะคะสุนัขมันก็มีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียว ก็อาจจะก่อเหตุสลดได้เพราะฉะนั้นทั้งผู้ปกครองก็ต้องดูแลลูกให้ดีนะคะ
ครับ
คนที่ดูแลหมาพันธุ์นี้อยู่แล้วก็ต้องดูแลหมาตัวเองให้ดีอย่าให้ไปก่อความวุ่นวายกับใครได้นะคะ
จากพิทบูนะครับผมพามาดูอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างอันนี้ไม่ดุแต่ว่าค่อนข้างอื้อฉาวพอสมควรจำได้ไหมกับเหตุการณ์วันสงกรานต์ที่ถนนสีลมปีที่แล้วเป็นข่าวฮือฮามากนะครับทั้งในประเทศไทยด้วยแล้วก็ต่างประเทศด้วยที่มีคนไปเปลือยอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะเพราะฤทธิ์ของเหล้าอาจจะเป็นเพราะว่าการยั่วยุของคนในบริเวณนั้นนะครับเลยทำให้ทางคุณหมอมาลินีสุขเวชวรกิจนะครับรองผู้ว่าของกรุงเทพมหานครเขาบอกกำชับมาเลยนะครับว่าสงกรานต์ปีนี้ที่บริเวณถนนสีลมเนี่ยจะมีการกำชับเป็นปีแรกครับที่จะมีนโยบายชัดเจนว่าต้องปลอดน้ำเมาและต้องไม่มีเหตุการณ์อนาจารเกิดขึ้นซ้ำรอยแบบปีที่แล้วอีกโดยทางกรุงเทพมหานครจะทำหนังสือไปยังทุกเขตของพื้นที่กทมครับให้จัดหาพื้นที่กิจกรรมเล่นสงกรานต์อย่างสร้างสรรค์ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และขณะเดียวกันจะมีการรณรงค์ครับให้ทุกพื้นที่นั้นต้องมีการเตือนป้องกันป้องปรามและหาแนวทางปฏิบัติทั้ง ห้าสิบ เขตรวมทั้งให้เจ้าพนักงานนะครับเข้าควบคุมดูแลพื้นที่ที่รับผิดชอบไม่ให้เกิดเหตุอันพึงอันไม่พึงประสงค์ขึ้นนะฮะและขณะเดียวกันทางกทมก็จะจัดโครงการต่างๆที่จะชักชวนให้พี่น้องประชาชนรวมถึงเยาวชนหันมาให้ความสนใจธรรมะเพื่อจะได้ห่างไกลจากอบายมุข โดยเฉพาะในเทศกาลสงกรานต์นะครับจะมีการจัดกิจกรรมในเชิงธรรมะที่บริเวณท้องสนามหลวงด้วยนี่ฮะแล้วก็กำชับมาอยากจะฝากไปถึงทางกรมสรรพสามิตนะครับให้ควบคุมการขายเหล้ากับสุราหน่อยโดยเฉพาะเบียร์กระป๋องเนี่ยวางขายกันริมถนนเต็มไปหมดแล้วไม่มีการควบคุมเลยปล่อยให้มีการขายเกลื่อนกลาดแบบนี้ได้ยังไงก็จะมีการจัดการในพื้นที่เฉพาะแล้วถ้าเกิดว่าภาคเอกชนรายไหนนะครับจัดงานแล้วเกิดเหตุไม่พึงประสงค์ขึ้นเนี่ยคนจัดงานต้องรับผิดชอบนะฮะ
อืม อืม
คุณหมอเตือนมาก่อนเลย
ค่ะ อ่ะ ดิฉันพาคุณผู้ชมมาดูข่าวของคนบันเทิงกันหน่อยดีกว่าไหม สามคู่
ครับ
โห วันนี้ลงข่าวเป็นคอลัมน์ใหญ่ของบันเทิงเขาเลยนะ มีใครบ้างคุณโมไน
ทำไมมันช่างประจวบเหมาะขนาดนี้ฮะ
เดือนมีนาคมปีมังกร นะ นับดูถ้าเขาจะมีลูกกันเนี่ย
อืม
มันก็ต้องอาศัยอีกเก้าเดือนไง
อ๋อ
ใช่ไหม ก็ต้องเนี่ยต้นปีแล้วเนี่ย โอ้โห อันมาจากปีที่แล้วด้วยใช่ไหม แล้วก็เลิกใหม่อีกใช่ไหม
เออเออ
เต็มเลย สามคู่วันนี้นะคะที่
ต้องทำเวลาขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ มีคู่ใครบ้างนะ คุณเจสันยัง
มีคุณเจสัญญางมีคุณแจ๊บเพ็ญพัก
อืมเพนเพชร
แล้วก็มีเพนเพชรขออภัยไม่ได้เจอหน้านาน <laughs> แล้วก็มีคุณนุ่นด้วยใช่ไหมฮะ
เออ ใช่นะคะก็
ลลิตาเฟื่องอารมณ์นี่
นี่
เอาคุณนี่ก่อนคู่แรกคู่แรกคุณเจสัญญังนี่ฮะมากับแฟนเลยนะครับซึ่งคุณเจสัญญังเนี่ยอย่างที่ทุกท่านก็ทราบกันดีนะครับอายุค่อนข้างจะต่างกับแฟนมากเหมือนกันนะ
ค่ะ แฟนอายุเท่าไหร่
อายุห่างกันพอสมควรแต่ว่าแน่นอนเรื่องของอายุเนี่ยไม่เคยเป็นอุปสรรคสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วคือรักเนี่ยแต่ว่าอายุต่างกันแค่ไหนก็รักอะ
อืม ค่ะ ใช่ แฟนของคุณเจสันยังเนี่ยนะคะ ตอนนี้เป็นภรรยาไปแล้วเนี่ยนะคะ คือคุณดาริกาจากโกต้านะคะ
ฮะ
เป็นครูสอนเด็กเล็กของโรงเรียนนานาชาตินะคะ เป็น ชาวอินเดียนะคะเป็นชาวอินเดียด้วยนะคะงานนี้เขาก็จัดการที่โรงแรมโซฟิเทลแบงคอกนะคะ
อืม
จัดขึ้นมีคุณนพพลกุมารชุนและคุณปรีนุชปราณประดับเนี่ยเป็นตัวแทนของฝ่ายชายนะคะเพื่อนก็มากันเพียบเต็มไปหมดเลยนะคะหลังจากพิธีมั่นเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยนะคะก็บอกว่าดีใจมากตื่นเต้นแทบนอนไม่หลับนะคะตื่นเต้นที่สุดตอนที่ ดาดาคือคุณดาริกาเนี่ยนะคะเดินมาบอกตรงๆว่าน้ำตาจะไหลนะคะก็ต้องเอ่อขอบคุณผู้ที่ช่วยเหลือในงานทุกอย่างนะคะตอนนี้ก็ยึดตามหลักสากลแล้วนะคะผู้ชายเป็นหัวหน้าครอบครัว คอนเซปต์ของงานเนี่ยต้องการที่จะรักษาธรรมเนียมของทั้งสองชาติเอาไว้นะคะ ธรรมเนียมของไทยอินเดียเนี่ยนะคะผู้ชายเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นฝ่ายสู่ขอผู้หญิงเป็นฝ่ายรับมั่นส่วนค่าสินสอดเนี่ยตอบยากนะคะไม่อยากจะให้มาโฟกัสเรื่องนี้นะคะแต่ว่าก็จัดไปให้สมกับฐานะของครอบครัวซะมากกว่านะคะนี่นี่ก็ บอกว่าหลังจากนี้อ๋อยังไม่ได้แต่งงานมั่นก่อนนะคะพอมั่นเสร็จแล้วเนี่ยจะบวชก่อนเดือนหนึ่งนะคะพอบวชเสร็จปุ๊บก็จะ
ครับ
ถึงจะแต่งงานที่หลังแต่ยังไม่ทราบว่าจะแต่งงานวันไหนกันนะคะ นี่
อื้อฮือ
โอ้สวยหล่อนะสวยหล่อทั้งคู่เลย
นี่นะฮะ อ่ะ ถัดมาอีกคู่หนึ่งกันบ้าง คู่ของคุณแนนชลิตาเฟื่องอารมณ์นะครับ กับทางคุณเม่นธนวัฒน์ดุษฎีวิจัยนะครับ ซึ่งแขกเหรื่อก็มากมายนะครับ เพราะว่าทั้งญาติของฝ่ายสาว
ค่ะ
แล้วก็ญาติของทางฝ่ายเจ้าบ่าวเอง ไปจัดการที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลนะครับ ช่วงเย็นๆทางคุณแนนชลิตาก็บอกนะครับว่าดีใจมากครับที่สุดท้ายก็มาถึงวันนี้จนได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากขอบคุณทุกคนที่ให้ความสำคัญแล้วก็มาร่วมงานในครั้งนี้เขาบอกนะครับว่าก็มีการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ อาศัยอยู่ที่บ้านของฝ่ายชายก่อน เพราะว่าตอนนี้เรือนหอยังสร้างไม่เสร็จ คิดว่าจะเสร็จประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีหน้านี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งเรือนหอก็จะสร้างอยู่ภายในรั้วบ้านเดียวกันเลยนะครับ กับบ้านของคุณแนนเดิม ส่วนเรื่องการมีทายาทตอนนี้ยังไม่ได้มีการคิดเอาไว้ ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ และภายหลังจากแต่งงานเสร็จก็มีแผนจะไปฮันนีมูนกันที่ประเทศอเมริกาด้วย
อืม
นี่
คุณเมย์เฟื่องอารมณ์เป็นญาติญาติกันไงเฟื่องอารมณ์เหมือนกัน
อืม อืม
ใช่ไหมนี่นะคะอ่ะก็ยินดีด้วย
คุณพ่อก็คงดีใจอะนะ เป็นฝั่งเป็นฝาเรียบร้อย
ใช่ยินดีด้วยอีกคนหนึ่งนะคะแล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับงานแต่งงานวันที่สี่พฤษภาคมคุณแอปทักษอรนะนักข่าวก็ไปถามมาว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยทุกอย่างพร้อมหรือยังนะคะบอกพร้อมแล้วตอนนี้เรื่องชุดเนี่ยนะคะเตรียมเป๊ะทุกอย่างแล้วล่ะนะคะมีชุดเนี่ยออกแบบแล้วนะคะก็คงจะใช้ประมาณที่
อืม ฮะ
สองถึงสาม ชุดจะใช้ดีไซเนอร์คนไทยนักข่าวก็ไปถามว่าเฮ้ยมันมีข่าวออกมานี่ว่าจะปิดโบนันซ่า
อืม
อย่างนั้นเลยหรือเปล่าบอกอ๋อไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดแค่ปิดบางส่วนเท่านั้น มันยังยังเข้ามาได้อยู่นะคะก็คอยดูแล้วกันนะคะกับคุณสงกรานต์ใช่ไหมฮะนี่นะเป็นอีกคู่หนึ่งคู่ใหญ่นะคะดิฉันปิดท้ายคุณผู้ชมคะมีเรื่องที่น่าสนใจเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องการใช้ชีวิตคู่ไปแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ
ทีนี้ก็มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศรายงานเข้ามานะคะว่าตอนนี้นะคะศาลฎีกาในกรุงนิวเดลี เมืองหลวงของอินเดียมีคำพิพากษานะคะว่าการกระทำไหนก็แล้วแต่ที่เป็นการแสดงว่าฝ่ายภรรยาคือเมียเนี่ยปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์กับสามีไม่ได้
อืมอืม
นะคะเขาบอกเลยนะคะ ตรงนี้เป็นต้นเหตุของการหย่าร้างที่เพิ่มสูงขึ้นในอินเดียนะคะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดในฐานทรมานร่างกายสามีนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะมีคำพิพากษาออกมาในคดีที่สามีภรรยา ของตัวเองที่ปฏิเสธการมีเซ็กส์กับ ตนในวันเข้าหอนะคะคือมีนาย ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขามาฟ้องบอกว่าเมียเขาเนี่ยแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยอยู่กัน อยู่กินด้วยกันห้าเดือนมีเพศสัมพันธ์ด้วยกันมีเซ็กส์กันเนี่ยเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า ครั้งเท่านั้นแล้วก็แสดงปฏิกิริยาออกมาว่าไม่อยากจะมีอีกแล้วนะคะคือว่าภรรยานะคะศาลก็เลยต้องเอาเรื่องนี้เข้าสู่การตัดสินพอตัดสินออกมาแล้วปรากฏว่าห้ามนะคะห้ามภรรยาปฏิเสธการร่วมรักกับสามีเพราะถือว่าจะเป็นการทรมานฝ่ายสามีแล้วก็จะทำให้มีปัญหาครอบครัวตามมา
อืม ครับ แปลกดีนะฮะอ่ะ
นะแปลกมาก
ผมทิ้งท้ายนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดเช่นเดียวกันนะครับแล้วไม่เคยเห็นมาก่อนครับกับแหวนเพชรที่เขาบอกว่ามีการใช้เพชรล้วนๆทำวงแรกของโลกนะครับปกติ
ๆค่ะ ค่ะ
แหวนเพชรเนี่ยมันจะเป็นเพชรแค่เม็ดอยู่ด้านบนใช่ไหมฮะด้านล่างก็อาจจะเป็นทองอาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นแพลตินัมแต่นี่คุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยนะครับทั้งตัวแหวนทั้งตัวเพชรเนี่ยอันนี้คือเพชรทั้งหมดเลยนะฮะแล้วเป็นเพชรเม็ดเดียวกันผ่านการเจียระไนมาอย่างดิบอย่างดีนะครับจากร้านจิวเวลรี่ร้านหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์ขนาดของเพชรมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกะรัตราคาเจ็ดสิบล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทย
ค่ะ อืม
คุณมนัสสิริจะให้ใครมามั่นเนี่ยต้องให้ได้อย่างนี้นะ สองพันหนึ่งร้อย
โอ้โห
ล้านบาท
โอ้โหคุณโมไนดิฉัน
สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
ดิฉันขอลาออกไปนั่งกินนอนกินอยู่บนกองเงินกองทองก่อนแล้วกันนะ
จูบจูบแหวนกันทุกวันน่ะถ้าได้อย่างนี้มา
ฮะเออนะเอาหมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมคะลากันไปก่อนนะคะติดตามข่าวใหม่ในช่วงของเก็บตกจากเนชั่นแปดโมงเช้านะคะคุณโมไนวรรณศิริและทีมงานลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ